สเมตาภทันตา อวิกิตาจิตตาปริตังคนันตุ
ใช่แล้วพวก รังสวดบังไฟจากบังกัน
ผมปัดผมไป พอคู่ให้กูไปกูจังได้ไป ผมไปอมปัด พอคู่ให้กูปัดกูจังได้ปัด กูจะปัดทั้งแม่นอนเว้นผ้ามาบางนา กูจะปัดทั้งแม่พี่บ้าผ้ามาบางหลัง กูจะปัดเสียมือนี่วันนี้ อมตึงตัง กองนุยดังปานเสียงฟ้าห้อง ก้องปานแผ่นดินไหว เสียงดังไก่เงาโยด เสียงจูบโกโกธา หวนหวนฝ่าหอดลีผี กองนุยนี่แม่นกองไม่ดู กองตั้งแต่ผู้สร้างไว้ทาลูกทลาน ตีว่าการโยธากระได ตีไก่ตีไก่ ตีไปตีมา ตีไปน้ำปากโคก ตีเข้าไปหกหกพ่อไหสุรา ตักออกมาเต็มแพง แบงออกมาเต็มขัน ยายปันกันให้คู แล้วฟ้อนอยู่น้ำกอง กองเมื่อนี่ตีบ่หิดตีบ่เมื่อย
ลูกศิษย์พระอนาโรงเรียน
ตีบ่เหนื่อยบ่แค้น
ลาโรงเรียนมาอยู่
ตีแขนซ้ายแห่งดังนัว
เพื่อจะ
ตีแขนขวาแห่งดังมวน หวนหวนเท่าหอดเมืองพง เสียงข้าล้มขึ้นนา ดังแก้กล้ากลัวพื้นทั้งหลาย กำไฟซ้ายซาหอดลีบี กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขต ขั้นได้ยินเสียงกองด้วยนี้ ผู้ไปให้กระเฝ้าผ้ากันมา ผู้ไปหน้ากระเฝ้าผ้ากันแลน มาหอดแล้วมาฟอดแอฟอดแอนน้ำกอง ขั้นได้ยินเสียงกองด้วยนี้ ไทยเฮือนไก่กะรีบเฝ้ามาหา ไทยเฮือนไก่กะมานั่งค่อยถา มีขันสลามาก่อน มีผู้ป้อนย่อถวย ห้วยกินดีแซ่บซอย ห้วยตัวนี้เพราะเป็นห้วยอยู่ไฮแลนมาหา ห้วยตัวนี้เพราะเป็นห้วยอยู่หน้าแลนมาสู้ ห้วยตั้งแต่ปูมันดา ห้วยอาสาคำบ้าน ห้วยบ่ขาดแลนขาแข็ง กำลังแห้งขึ้นมา แห้งแก่กาก็สร้างสาร แลนพานเอาเงินกระไดมาน้ำ แลนพานเอาคำกระไดมาพร้อม แลนอ้อมบ้านอ้อมเมือง แลนบ่เครื่องงอ คนมาพ่ออัศจรรย์ ขั้นไผเห็นข้วยตัวนี้ ขั้นแมนผู้เฒ่าก็ให้จูงเอาแขนหลาน ขั้นแม่แม่ม่านก็ให้อุ้มท้องแลน ขั้นอยากมันคุณแกนในเอามือลูบหลัง ข้วยหญิงฟังหนีหนา ควายยืนทายกลุ่มเฟย ผมตึงตังบักสีชมพูแบนลาน แบนมึงลานเพราะมันลานหลายหู สาววิดูนะมึงสาธุสาธุ แบนมึงเป็นคุลุคิริคือเตาลงหนอง แบนมึงหมองคือนกผ้าเกือกคุณ แบนมึงคุณคือเขามาสามคืน ค่อยมึงมึนคือตากบตาเขียด อีมัดสมิงจอมเก้าดกหนา นมทุกไก่ให้สูบีบ หีสุรีให้สุดี แม่งมีเขาไว้สูไร ค่อยไงเขาไว้สูยุ่มหัก อีมัดสมิงตูดหนู ลูกไปลูกมา บายไปบายมา ว่าแม่นหน่วยกล้วย ห้ามบักกล้วยบักตูกูได้รวยเล่นเล่น ส่วนมีลูกแม่นี้ โอ้ ยน้อง
ไปขึ้นออกแล้วว่ามันเป็น มันเป็นสัญลักษณ์ของความมีมันเป็น